ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งตามสัญญาเลยนะ กับ EP 2 นะครับ จัดทรงนะครับ EP 2 นะครับ EP เนี้ยผมจะทำการโหลดข้างหลังนะครับ โหลดข้างหลังโดยการที่ผมจะเปลี่ยนโช้คนะครับผมนะครับ แล้วก็จะแนะนำนะ ขั้นตอนวิธีการที่ เราจะเปลี่ยนโช้คต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะครับ โช้คที่ผมใช้ครั้งนี้นะครับ ที่จะเปลี่ยนเนี่ย คือเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ 340 มิลนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่รู้นะ ความยาวตั้งแต่กลางรูน็อตตรงนี้นะจนถึงด้านบนเนี่ยมัน 340 นะครับ แต่โช้คที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะ 310 นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นตัว 310 นะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ มันสั้นกว่าเห็นไหมสั้นกว่าประมาณ 3 เซนนะครับเนี่ย อันนี้คือเป็นตัว 310 ที่ผมสั่งมานะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับผมนะครับคือระยะห่างของเดิมเนี่ยจะประมาณฝ่ามือหนึ่งนะเนี่ยครับ แล้วก็จากพื้นนะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะเนี่ยครับ ประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วสอดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลัง ตอนที่เราใส่แล้วนะครับ ความสูงหรือว่าระยะที่มันล่นขึ้นไปจะประมาณเท่าไหร่นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการ หรือเป็นขั้นตอนขั้นตอนเลยเดี๋ยวจะบอกเป็นขั้นตอนไปนะครับผมนะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะ เราก็ต้องเปิดเบาะขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ หมุดดันหมุดออกไปนะครับ วิธีการถอดหมุดก็ง่ายมากเลยนะครับผม นะครับ วิธีการถอดหมุดแค่เราเอาไขควงเนี่ยกดลงไปนะ กดหมุดลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงหมุดขึ้นมาได้เลยนะครับ เนี่ยหมุดมันจะใช้กดแล้วก็ดึงนะครับ พอเรากดแล้วดึงเสร็จให้เราดันตรงหมุดขึ้นมาให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะเอากลับมาใส่ใหม่นะครับ ให้เราทำแบบนี้นะ ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยครับ มันกดง่ายนะ <laughs> มันยังใหม่เนาะ แต่ถ้าแบบนานๆเข้าอาจจะแตกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้2ตัวนะครับ ครับ แล้วก็เราก็เก็บไว้นะครับ ใส่กล่องใส่อะไรไว้ก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ ต่อมาให้เราถอดนะครับ ตัวจับหลังอันนี้ออกนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะเวลาถอดก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนมาตรงข้างหน้านะอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้านะครับ มันก็จะหลุดมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนแรกที่เราถอดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ก่อนครับ ต่อมานะครับ เราก็ต้องถอดตัวในส่วนของ ครับ ต่อมาก็ถอดมือจับหลังออกเลยนะครับ ใช้น็อตเบอร์เป็นลูกบล็อกนะ เบอร์ 12 นะครับ ไขสามตัวนี้ออกนะครับผม ครับจากนั้นเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับนี่ครับก็จะหลุดมาเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับแผงทั้งหมดแล้วนะครับผมนะครับครับจากนั้นนะครับก็ให้เราถอดน็อตตรงนี้มันจะมีน็อตดำๆอยู่ตรงนี้นะไม่รู้เห็นไหมเนี่ยนะครับน็อตตรงเนี้ย นะครับข้างๆกล่องอันนี้ครับมันจะมีน็อตสี่แฉกอยู่นะให้เราทำการไขนะผมใช้เป็นลูกบล็อกเล็กนะแล้วก็ใส่หัวที่เป็นไขควงไขนะครับเนี่ย มันก็จะไขได้พอดีนะเดี๋ยวผมลองไขให้ดูนะครับแต่ที่ผมมือเดียวนะเนี่ยมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะก็หมุนทวนเข็มเหมือนกันครับไขออกมานะครับเอาฝานี้ออกนะเพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างใต้เนาะนะครับครับน็อตถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ก็เอาเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ยกฝาครอบอันนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นฝาครอบนะที่อยู่ตรงนี้นะที่เมื่อกี้เราขันน็อตข้างๆนะครับน็อตมันจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับขันตรงนี้ออกมาปุ๊บเวลาเรายกเนี่ยนะครับผมจะพลิกให้ดูด้านในจะได้เห็นล็อกมันนะครับพอเราไขน็อตด้านข้างออกใช่ไหมมันจะมีล็อกที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้างตรง ข้างเบาะตรงนี้อยู่นะครับก็ให้เราค่อยๆดึงขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นน็อตถังแล้วนะครับผมนะครับนี่ เราจะเห็นแล้วนะครับน็อตถังอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องทำการขันตรงนี้นะจากนั้นนะก็ให้เราทำการขันน็อตตรงนี้นะรู้สึกจะเป็นเบอร์เดี๋ยวก่อนขอผมดูก่อนนะเบอร์12ไม่น่าใช่น่าจะเป็นเบอร์10นะครับเป็นน็อตเบอร์10นะครับเนี่ยอันนี้คือน็อตเบอร์10นะเอาน็อตเบอร์10ขันออกมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองยกถังขึ้นมากันดูนะครับจะได้มีพื้นที่ในการที่เอาไปขันน็อตที่ยึดโช้คนะน็อตที่โช้คมาอยู่ข้างในนะเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยครับตัวเนี้ยเล็กๆเนี่ยอันเนี้ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมล้วงมือไปให้ดูกันด้านล่างนะครับตัวนี้นะเนี่ย เห็นไหมตัวนี้นะครับน็อตที่ยึดโช้คมาอยู่ตรงนี้นะ ครับผมจะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไมเราต้องยกถังน้ำมันขึ้นนะเพราะว่าไอ้เจ้าน็อตตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นน็อตตัวผู้ครับแล้วมันยาวมาฝั่งนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะถอดโช้คเนี่ยเราต้องขันน็อตตัวเนี้ยแล้วก็ดึงใช่ไหมตอนที่เราดึงมันจะติดขอบถังตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้คือขอบถังน้ำมันนะมันจะติดตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ยกขึ้นไปนิดนึงเนี่ยน็อตตัวนี้มันก็ดึงออกมาไม่ได้นะครับผมนะครับเราเลยต้องทำการกระดกถังน้ำมันขึ้นไปนิดนึงนะเพื่อที่เราจะถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับผมจริงๆประแจเราขันจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดน็อตตัวเบอร์10นะที่อยู่ตรงถังน้ำมันออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวกระดกถังขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาถอดตรงนี้กันดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือน็อตที่เราถอดมานะเบอร์10นะครับ ตอนนี้ถังก็จะกระดกได้แล้วนะครับเห็นไหม แล้วก็เอาหมุดตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ นะครับหมุดตรงด้านล่างถังน้ำฝาไอตัวยางรองถังนะครับ ตรงนี้นะถอดออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดสั้นนะครับ จะเป็นเดือยสั้นนะให้ดูก่อนนะครับเผื่อเวลาประกอบจะได้ไม่งงนะเนี่ยครับจะเป็นเดือยสั้นแบบนี้นะครับ จะเป็นเดือยตัวสั้นแบบนี้นะครับ ครับตอนนี้นะผมถอดน็อตตัวเดียวนะตอนนี้ถังมันสามารถกระดกได้แล้วแต่ยังไม่เยอะนะครับผมมาสังเกตอีกทีหนึ่งตรงนี้มันจะมีน็อตเบอร์10นะครับอยู่ข้างในตรงนี้นะเห็นไหมรูเล็กๆเนี่ยตัวหนึ่งนะกับตรงนี้นะตรงนี้เราจะไม่ถอดนะครับแต่เราจะคลายนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวน็อตตรงนี้มันจะทำการยึดเจ้าตัว U-box นะครับกับถังน้ำมันเข้าด้วยกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราคลายเพราะว่าเราคลายปุ๊บให้มันให้ตัวได้เราก็จะสามารถยกถังตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับผมนะครับ ใช้เบอร์10เหมือนกันนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำการคลายออกมานะครับ ครับก็อันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้นะเป็นบล็อกเขาเรียกบล็อกตัวทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าหัวมันเล็กนะครับผมนะครับก็จะทำการนะครับ ไขลงไปในรูเลยนะครับ รูของเนี่ยครับ ตัวเมื่อกี้นะอันนี้เราดันนิดนึงนะดันให้หัวมันเข้าได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ขันนะขันไม่ต้องออกมาเยอะนะเอาแค่คลายนะครับ เนี่ยคลายออกมานะครับให้มันแบบว่ามีช่องว่างก็พอนะครับ เราอาจจะต้อง ดันนิดนึงนะดันตัวแฟริ่งนิดนึงเพื่อไม่ให้มันไปสีกับ บล็อกที่เราขันนะครับ ขันมาไม่ต้องหมดนะเอาแค่แบบหลวมๆก็พอนะครับ อ่ะนี่นะครับจะเห็นได้ว่าถังตัวนี้มันสามารถกระดกขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูรูน็อตข้างล่างนะเนี่ยครับเห็นไหมว่า น็อตเนี่ยมันจะสามารถถอดได้แล้วนะเห็นไหมเนี่ย ถังมันกระดกขึ้นไปเห็นไหมฮะดูในรูดีๆนะฮะ เห็นไหมว่าถังมันกระดกขึ้นไปนะครับอันนี้ผมกดนะเห็นไหมแล้วเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาหนุนไว้ก็คือมาลองไว้นะครับให้มันสูงขึ้นมานะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเศษไม้นะหนาประมาณสัก18มิลนะครับเนี่ยนะครับหรือว่าหนากว่านี้นิดนึงก็ได้นะเอาไปหนุนนะครับผมนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะยกถังนะอันนี้คือผมเอาไม้นะมาห่อกับผ้าอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหนุนนะครับ ครับ อ่ะอันนี้ผมถอดสายออกนะมันเกะกะนะครับทำงานยากนะครับ นี่นะตอนนี้ผมหนุนไปแล้วนะจะสังเกตว่าถังเนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับเอาวิธีการถอดสายก็แค่ดึงออกมาเลยนะแล้วก็เบี่ยงสายนิดนึงนะครับให้ตุ้มมันออกมาได้นะครับผมแค่นี้นะครับไม่ยากครับผมนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาไขน็อตข้างล่างนะครับน็อตข้างล่างเนี่ยจะเป็นเบอร์12นะเนี่ยครับ12นะครับเดี๋ยวเราต้องใช้เป็นปักตายนะในการขันออกมานะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะทำการไขน็อตที่ยึดโช้คด้านบนออกนะครับผมขอโทษทีนะครับพอดีว่าผมบอกผิดนะต้องเป็นเบอร์14นะครับเป็นปักตายเบอร์14นะก็ขันออกมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขัน คลายออกมาก่อนนะก็คือหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมเนาะ นะครับ โอเคตอนนี้ก็เริ่มหลวมออกมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนออกมานะครับแล้วก็ผมจะมาคลายด้านล่างด้วยนะ ด้านล่างก็คือเป็นน็อตตัวนี้นะตัวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะที่เราจะถอดเนี่ยต้องใช้ปลักตายนะเบอร์12นะครับไขออกมาเลยนะ ก็คือหมุนทวนเข็มเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็อย่าเพิ่งถอดนะคาน็อตไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องหาอะไรมาลองล้อข้างล่างนะจะได้ไม่ตกมาเยอะนะครับ มือเริ่มที่จะหมุนได้แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้มือหมุนได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมเอาไม้ลองก่อนนะครับอันนี้ผมใช้ไม้อัดนะที่เหลือๆที่บ้านเนี่ยมาลองล้อข้างล่างนะครับ ให้มันแบบ เวลาเราปล่อยโช้คมันจะได้ไม่ตกลงมาเยอะนะครับ จะประมาณนี้อันนี้ไขด้านล่างไว้อย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ไปไขด้านบนต่อครับ แล้วเราก็ถอดน็อตด้านบนออกมาเลยนะ อ๋อมันใส่กาวไว้นะครับที่ปลายน็อตนะก็ว่าทำไมมันถึงฝืดๆนะครับนี่ถอดน็อตถอดมาแล้วนะครับเนี่ยเราต้องกระดกถังขึ้นไปอีกนะไม่พอนะครับ กระดกถังขึ้นไปเลยนะครับเมื่อกี้ที่เราลองไว้นะมันสูงไม่พอนะผมก็เลยงัดมันขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเกยอยู่ตรงข้างบนเหล็กอันนี้นะแล้วเดี๋ยวค่อยดันลงไปใหม่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับทีนี้เราก็ทำการถอดน็อตตัวล่างได้เลยนะโช้คก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับผมนะครับ แต่นี่คือผมเอาไม้นะครับมาลอง ล้อไว้นะเพื่อไม่ให้มันตกมาเยอะนะครับผมนะครับ นี่นะแบบนี้นะครับตอนนี้โช้คหลุดมาแล้วนะครับนี่ออกมาแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโช้ค standard นะสังเกตว่าสปริงเนี่ย น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะเบอร์8เหมือนกันเลยนะแข็งมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะยาว340นะครับตัวนี้จะสั้นเห็นไหมว่าตัวนี้จะสั้นกว่านะครับลองเทียบกันตัวนี้สั้นกว่านะ อันนี้ก็มาเทียบให้ดูระหว่างของเดิมกับของที่เราจะใส่เข้าไปนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่เลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะครับ ครับใส่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องหันหมุดหกเหลี่ยมตัวนี้ออกมาข้างนอกนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ ครับผมลองน็อตเดิมใส่แล้วไม่ work นะมันกินเกลียวไม่หมดนะครับผมก็เดี๋ยวใส่น็อตที่เขาแถมมาให้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะพอดีนะดูดิไม่พอดีนะ ก็เอาน็อตตัวเดิมนะครับสอดเข้าไปข้างบนนะแล้วก็สอดเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ทำการค่อยๆหมุนให้มันกินเกลียวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไขตัวล่างนะครับ เสร็จแล้วพอรูมันตรงเนี่ยเราก็ดันนะครับนี่ครับมันก็จะอยู่แล้วนะครับตอนนี้อยู่แล้วน็อตมันจะคาอยู่แบบนี้นะครับก็คือน็อตตัวแกนเนี่ยมันทะลุเข้าไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมมาใส่ตัวล่างนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขันเข้าไปทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องขันเข้าไปให้มันกินเกลียวนิดนึงนะจะได้ไขง่ายๆนะครับผมนะครับ โอเคครับมีปัญหานิดนึงนะสังเกตตรงนี้ดีๆนะหูที่ยึดโช้คนะครับกับโช้คที่เขาทำมาเนี่ย คือตัวหูเนี่ยมันกว้างกว่านะครับประมาณสัก3 มิล2 มิลครึ่งได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนแรกผมใส่ผมไม่ได้เอาแหวนรองข้างในนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีแหวนรองข้างในอยู่อันนี้คือผมใส่เข้าไปเองนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ได้นะแต่ว่าไอ้หูเนี่ยมันจะถูกบีบจนกลายเป็นเหมือนกับ หุบเข้ามาเป็นตัว V อะนะครับผมมองว่ามันไม่โอเคนะครับตรงนี้อยากให้ SPN แก้ไขนะครับถ้า SPN เข้ามาเห็นคลิปนี้นะแก้ไขตรงนี้ให้ลดมาอีกสักฝั่งละมิลนะหรือไม่ก็ลดไปอีกสักมิลครึ่งนะกำลังสวยเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ผมตรงนี้ผมไม่ใส่เป็นแหวนนะผมใส่เป็นแหวนสปริงแหวนสปริงตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตัวเขี้ยวเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันเยื้องขึ้นมานะครับนั่นก็คือหมายความว่า เวลาเราไขน็อตแน่นเนี่ยตัวนี้มันจะคอยกันไม่ให้น็อตมันถอยนะครับเวลาเราไขออกมันต้องทวนเข็มใช่ไหมนะครับมันกันไม่ให้น็อตถอยไปทางนู้นนะครับผมนะครับผมก็จะใส่แบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยกถังกลับมาที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวทำการประกอบกลับนะครับเหมือนตอนที่มาก็คือไขน็อต ถังน้ำมันเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่สายสลิงนะเนี่ยครับใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้นะครับแล้วก็ ไขน็อตตรงนี้นะครับ2ตัวนะล็อกถังน้ำมันด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่มือจับปิดฝาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ครับขั้นตอนประกอบก็ย้อนกลับนะครับประกอบ ถังลงไปไขน็อตนะครับ ปิดฝาไขน็อตด้านข้างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็มาไขน็อตถังตรงนี้2ตัวนะครับแล้วก็ใส่จับหลังนะครับแล้วก็เอาหมุดเดิมที่เราถอดนะครับใส่เข้าไปนะแบบนี้นะแล้วก็จากนั้นก็เอาฝานะครับ ฝาเดิมที่เราถอดเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับปิดกลับไปเหมือนเดิมนะเวลาปิดก็กดตรงขอบเนี่ยให้มันลงร่องก่อนนะครับ ลงเข้าไปข้างใต้ของตัวแผ่นปิดไฟท้ายด้านบนก่อนนะแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นไปนะครับ ดันให้มันลงล็อกนะครับ ดันเข้าไปดันขึ้นข้างบนนะครับ จะมีล็อกเขาอยู่นะดันขึ้น แล้วก็พอดูว่ารูมันตรงแล้วนะครับสองฝั่งตรงนี้นะเนี่ยรูที่เราใส่ปุ๊บถ้าเรามันตรงสองฝั่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเหมือนเดิม นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูนี่เนี่ย นี่ไม่ได้แล้วนะชนแล้วนะเห็นไหมแล้วก็ตอนแรกนะครับเราเอาเจ้าไม้แผ่นนี้ลองนะ มันจะพอดีกับยางเลยนะจะสังเกตว่ายางเนี่ยมันลอยขึ้นไปเห็นไหมฮะ ประมาณ3 เซนนะครับผมนะครับนี่นะก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมถอดนี้ออก นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเอารถลงดูนะครับ ดูว่าจะเตี้ยขนาดไหนนะครับ เตี้ยมากเลย เตี้ยเลยขาผมถึงเลยนะเนี่ย ครับ อันนี้คือตอนที่เอารถขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าหลังมันลอยขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมนะครับ นี่นะ ทรงสวยกว่าเดิมเยอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนทนไม่ทนเนี่ยผมไม่รู้นะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่ๆคนไหนที่อยากรู้ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ หลังจากดูเวลาที่คลิปนี้ลงนะ แล้วถัดไปสัก 5-6 เดือน 7-8 เดือนเนี่ย ถ้ามาเจออีกทีก็เข้ามาถามได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สวยหรือสวยนะครับ ผมชอบนะ สวยเลยนะครับผม แล้วก็การขับขี่ เทียบกับของโช้คเดิมเนี่ยคือผิดกันเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย standard มา อยู่เบอร์เขาบอกให้เบอร์ 15 นะ แต่พอผมหมุนของเขานะครับ ที่เขาตั้งมาเบอร์ 10 นะ แล้วผมลดมา 4 เบอร์คือแบบใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ rebound ลงมานิดนึงนะครับ เวลาที่เราปรับอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง เวลาที่เราปรับนะครับ เราเอาค่ากลางของที่เขาตั้งมาเนี่ยไปใช้ก่อนนะ พอสมมติว่าเราขับแล้วเวลาเจอที่แบบกระแทกนะ กระแทกในที่นี้นี่คือแบบเหมือนกับเจอเนินเจออะไรแล้วกระแทกแล้วรู้สึกมันกระเด้งนะครับ มันกระแทกขึ้นมาเลยนะ ไม่รับแรงเนี่ยให้เรามาลด ตัว compression นะ แต่ถ้าสมมติเราลงเนินหรือว่าตกหลุมนะครับ ตกหลุมไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเด้งขึ้นมาเลยนะ เร็วเกินไปนะ ให้เรามาปรับตัวละ rebound นะครับ ให้มันหนืดขึ้นนะครับ ก็คือไปทาง hard นะ ไปทางขวามือหมุนตามเข็มนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยเข้าไปนะ ทีละสองผมใช้วิธีการปรับทีละ2คลิกนะครับ ปรับทีละ2คลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้สึกเลยนะครับผมว่ามันนิ่มขึ้นหรือแข็งขึ้นนะครับผมนะครับ ถ้ามันเกินไปก็ลดมาอีกคลิกหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมนะครับ ผมก็ใช้วิธีการนี้นะ แต่ตอนนี้เซตแล้วโอเคเลยนะ แล้วก็ระยะยุบเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเหลือประมาณเซนหนึ่งนะ นี่ผมไปขับแบบให้คนซ้อนด้วยนะ เหลือประมาณเซนนะครับนิดๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เซตมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ตอนแรกคิดว่าสปริงจะแข็งไปนะเบอร์8เนี่ย นะครับ พอมาขับจริงก็ไม่ได้แข็งนะ นุ่มดีนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ครับ อันนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยออกไปลองขับนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันนุ่มกว่าเดิมเยอะเลยนะ มันนุ่มแล้วก็ลองไปเลี้ยวเข้าโค้งอะไรคือมันแบบคนละ feel เลยนะครับ คือผมเข้าใจว่ารถมันน่าจะแบบเตี้ยลงนะ พอเตี้ยลงจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำนะครับ เวลาเราไปขับเนี่ย เวลาเราจัดทรงข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย มันเลยเหมือนกับ match กันนะครับ พอมัน match กันทีเนี้ย มันกลายเป็นขับดีไปเลยนะ แล้วก็ไม่ได้แข็งเลยนะครับผมนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็น EP จัดทรง EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือไปโหลดหลังโดยวิธีการเปลี่ยนโช้คนะครับ จากเดิมเนี่ยจะเป็น 340 นะ เป็น 310 นะครับ ก็คือจะเตี้ยลงมาอีกประมาณ 3 เซน match กับข้างหน้าพอดีที่เราEP 1 ที่เราโหลดไปนิ้วครึ่งนะครับผมนะครับ ก็ขับดีทีเดียวนะครับ ใครที่แบบว่ามองอยู่ว่าจะโหลดเท่าไหร่ผมว่าสเปคเท่านี้ คือแบบมันกำลังขับดีเลยนะคือขับดีจริงๆนะครับ ถ้าเซตให้แบบมันลงตัวแบบนี้นะครับผมนะครับ ลองเอาสูตรผมไปใช้ได้นะนี่คือผมทำใช้เองนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวทำเสร็จครั้งนี้ก็ใช้ยาวเลยนะครับ step นี้ถือว่าโอเคเลยนะ ครับก็ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP 2 นะก็ใครที่เข้ามาดู คลิปนี้นะครับที่เป็นการจัดทรงนะครับ ข้างหลังโหลดลงมานะ ประมาณ 3 เซนนะครับผมนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เป็นโหลดหน้านะ ลองกดย้อนกลับเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่ามันมี EP 1 นะ ที่ผมทำการตัดแกนนะ แล้วก็โหลดหน้าอัดน้ำมันใหม่นะครับผมนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะ ก็สูตรก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ใช้ดีครับขับดีนะครับ แนะนำเลยนะครับผมนะครับ ก็ลองดูครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะกับพี่ๆที่แบบใช้รถรุ่นเดียวกับผม อันนี้คือผมซื้อรถมาใช้เองนะ แล้ว ผมก็ไหนๆก็ทำแล้วก็เลยทำคลิปให้ชมกันนะครับผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงถ้ามีอะไรก็มาถามในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมตอบให้นะครับผมนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว หล่อมาก นี่ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าครับ ให้ดูข้างหลัง